สวัสดีครับผมโค้ชวรายุทธที่ปรึกษานายหน้าประกันภัย วันนี้ผมจะมาอัปเดตการต่อภาษีรถยนต์ของปี สองห้าหกแปด นะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับเราสามารถต่อภาษีออนไลน์ผ่านหน้าเว็บไซต์กรมขนส่งนะครับสำหรับรถที่อายุไม่เกิน เจ็ด ปีนะครับ แต่ถ้ารถที่อายุเกิน เจ็ด ปีนะครับเราจะต้องมีการตรวจสภาพนะครับเราก็สามารถต่อภาษีออนไลน์ผ่านหน้าเว็บไซต์กรมขนส่งได้นะครับ จะมีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์กรมการขนส่งทางบกนะครับท่านใดที่เคยลงทะเบียนแล้วก็สามารถล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าท่านใดนะครับยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับก็สามารถลงทะเบียนในระบบเว็บไซต์กรมการขนส่งทางบกก่อนนะครับ ถ้าเราลงทะเบียนแล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับแล้วเราก็คลิกเมนูชำระภาษีรถประจำปีแล้วก็เลือกนะครับชำระภาษีรถบริการผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับอันนี้เป็นข้อมูลรถที่เคยลงทะเบียนมาแล้วนะครับส่วนรถคันไหนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนแล้วก็คลิกเมนูลงทะเบียนรถในระบบเว็บไซต์ก่อนนะครับแล้วจากนั้นก็เลือกประเภทรถนะครับจังหวัดแล้วก็ป้อนเลขทะเบียนรถแล้วก็กดปุ่มค้นหานะครับ เราก็จะเจอข้อมูลรถที่เราลงทะเบียนไว้แล้วก็กดเมนูยื่นชำระภาษีได้เลยนะครับเนื่องด้วยรถคันนี้มีอายุเกินเจ็ดปีนะครับระบบก็จะฟ้องขึ้นมาว่าไม่ตรวจพบข้อมูลการตรวจสภาพรถนะครับดังนั้นนะครับเราจะต้องนำรถไปตรวจสภาพรถที่ตลอ.ก่อนนะครับเมื่อรถผ่านการตรวจสภาพจากทางตลอ.แล้วนะครับทางตลอ.ก็จะส่งข้อมูลการตรวจสภาพรถ เข้าไปที่กรมการขนส่งทางบกทันทีนะครับแล้วเราก็มาล็อกอินเข้าสู่ระบบเว็บไซต์กรมการขนส่งทางบกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาค้นหารถแล้วก็กดปุ่มยื่นชำระภาษีได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างแจ้งเตือนขึ้นมานะครับเรื่องใบเสร็จรับเงินนะครับทางกรมขนส่งก็จะจัดส่งให้กับท่านทางอีเมลนะครับแล้วเราก็กดปุ่มตกลงนะครับหลังจากนั้นก็อ่านเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็กดปุ่มยอมรับนะครับจะมีข้อความจากระบบนะครับแจ้งว่ารถคันนี้มีการทำประกันภาคบังคับหรือว่าพรบมาแล้วแล้วก็กดปุ่มตกลงนะครับอันนี้ส่วนเลขไมล์ตรงนี้เราไม่ต้องกรอกนะครับ แล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดค่าภาษีต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นพรบนะครับมีแล้วเพราะว่าผมซื้อมาเองเพราะว่าเป็นตัวแทนเองนะครับส่วนรถคันไหนที่ไม่มีระบบก็จะแจ้งเตือนให้ซื้อในระบบนะครับแล้วก็กดปุ่มกรอกสถานที่จัดส่งเอกสารนะครับ แล้วระบบก็จะโชว์ ที่อยู่ในการจัดส่งนะครับถ้าเราอยากจัดส่งให้กับสมาชิกนะครับเราก็กดปุ่ม ที่อยู่ของสมาชิกก็จะมีที่อยู่ขึ้นมานะครับหรือว่าถ้าอยากจัดส่งไปที่อื่นๆนะครับเราก็สามารถป้อนชื่อนามสกุลแล้วก็ที่อยู่ไปได้เลยนะครับ ป้อนที่อยู่ป้อนเบอร์โทรอีเมลด้วยนะครับเพราะว่ากรมการขนส่งทางบกจะส่งใบเสร็จให้กับเราทางอีเมลหลังจากชำระเงินนะครับแล้วก็กดปุ่มเลือกวิธีการชำระเงินนะครับ แล้วก็ตรวจสอบแล้วก็กดปุ่มยืนยันนะครับแล้วก็จะมีช่องทางการชำระเงินมาให้เราเลือกนะครับปกติผมจะชำระผ่านเคาน์เตอร์บริการก็คลิกปุ่มเคาน์เตอร์บริการแล้วก็กดตกลงนะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับ แล้วก็กดปุ่มตกลงอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะได้ใบแจ้งชำระเงินนะครับรายละเอียดก็จะอยู่ด้านท่อนบนนะครับส่วนท่อนล่างนะครับก็จะเป็นช่องทางการชำระเงินผ่านธนาคารต่างๆนะครับก็จะมี เลขใบรับแจ้งนะครับแล้วก็เลขอ้างอิงนะครับแล้วก็ บาร์โค้ดนะครับที่เราสำหรับใช้การชำระเงินออนไลน์นะครับอันนี้เป็นหลักฐานการชำระเงินผ่านแอปธนาคารนะครับส่วนใบเสร็จรอรับทางอีเมลนะครับหลังจากชำระเงินนะครับประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันทำการนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่นะครับเราก็จะได้รับป้ายภาษีนะครับที่ทางกรมขนส่งจัดส่งมาให้ทางระบบ อี เอ็ม เอส นะครับอันนี้ก็เป็นป้ายภาษีนะครับเราได้รับมาแล้วก็นำไปติดไว้ที่กระจกหน้ารถของเราได้เลยนะครับการต่อภาษีรถยนต์ผ่านระบบเว็บไซต์ขั้นตอนง่ายๆก็จะประมาณนี้นะครับหากท่านใดนะครับสนใจจะซื้อพรบประกันภัยรถยนต์ราคาสมาชิกหรือต้องการเป็นนายหน้าประกันภัยก็สามารถติดต่อผมได้ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ